เสร็จแล้วครับพี่น้อง กับข้าวบ่าวเมฆวันนี้เนาะครับเสร็จแล้วครับพี่น้องครับกับข้าวครับกับข้าวเนาะ มื้อนี้บ่าวเมฆ ได้ ไก่นาทอดเกลือ เนาะครับพี่น้องครับ กับส้มตำปลาร้า แซ่บๆเผ็ดๆนัวๆซะแล้ว เป็นไงครับสีสันหน้าตาพี่น้องเป็นแต่แซ่บปะตำบักหุ่งคือเก่ามื้อนี้เฮาอืมมื้อนี้บ่าวเมฆมี ไก่ ไก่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 ทอดเกลือเนาะพี่น้องเนาะอืมลิ้นชักจะพันกันเพราะตอนนี้หิวข้าวแห้งแล้ว นี่แหละครับสีสันหน้าตาไก่ทอดเกลือบ่าวเมฆครับอืมทอดเองกับมือ เป็นไงครับเป็นแต่แซ่บอยู่เด้เนาะเหลืองอุ้ยหุยอยู่พี่น้องครับ นี่แหละครับตำบักหุ่งแซ่บๆเผ็ดๆน้ำปลาแดกนัวๆน้ำปลาแดกเตะดังทวนๆอยู่ตอนนี้พี่น้องครับ เป็นไง อู้แต่แซ่บอีหลีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย นี่ผักก็มีนิดหน่อยนะครับพอได้พอได้แก้มอยู่ผักก็ได้ นี่แหละครับไปเองเฮาครับ ไก่ นาทอดเกลือปุแล้ว กับส้มตำปลาร้า แซ่บๆนัวๆโอ้กินปลาร้ามากินปลาแดกหอมเตะ จมูกขนาดเลยครับพี่น้องครับ โอ้แต่แซ่บครับพี่น้องครับ ไป เข้าไปสโลกันเลยครับพี่น้องครับไปกินกันแซ่บๆแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ หิวข้าวแห้งแจ๊ดำได้แจ๊ะแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับตอนนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับมื้อนี้บ่าวเมฆกับพามา กินข้าวแซ่บๆอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้กินตำบักหุ่งอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวเมฆมีไก่นาทอดเกลือนะครับพระเอกพระเอกอืมทอดเองกับมือเลยนี่ นะครับไก่ตัว ใหญ่ๆเนาะทอดกรอบๆเหลืองๆหอมๆกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้องครับสุดยอดเลยแล้ว นี่นะครับ สีสันหน้าตาตำบักหุ่งบ่าวเมฆ อืม เอาแม่งอันนี้แล้วหันมัก เราได้กินไปเรียกหอมซะแล้ว นี่แหละครับ ไก่เกลือไก่ทอดเกลือบ่าวเมฆนะครับเราแล้วก็สัดกันเลย นี่เขาสิ นี่สีแบบนี้เลยฮะ โอ้สุดยอด เราจะกินส้วมเอิกมันก่อนนะ นี่แหละครับโอ้แต่แซ่บอยู่เลย อืม โอ้ตัวใหญ่ปานนี้เฮ็ดได้สิกินเหลือนะพี่น้อง เออตัวใหญ่ดีแท้ สี นี่ครับเนื้อ ขาวๆสวยๆใสๆ พันสาวสำหน่อยไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ไก่ทอดเกลือบ่าวเมฆเนาะใส่กันเลยพี่น้อง สองไม้สองมือเลยซอยกันเอา <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมาท่านได้กินข้าวเที่ยง มากินข้าวเที่ยงกับบ่าวเมฆครับแซ่บแปดแสน อืม สุดยอดเลยแล้ว แซ่บครับพี่น้องครับ ไก่เนี่ยมักได้แบบลงตัว นัวเหรอ สำหรับแรงมา แซ่บ ไก่ชิ้นโตๆนะพี่น้องเนาะกับตำตำบักหุ่ง น้ำปลาแดกแซ่บๆครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บดีเลยพี่น้อง เอาอย่างยอดมะยม กินได้เบิดอ่ะ สุดยอดครับพี่น้องครับ แซ่บดี อืม อืม สุดยอดของความแซ่บครับพี่น้องครับ นัวบักพริกบุกการเสียง แซ่บครับ ไก่กรอบดีพี่น้อง สุดยอด แซ่บ โอ้แซ่บดี ไก่นาทอดเกลือเนี่ย โอ้ท่านได้กินหนังนี่เนี่ยกินแต่เนื้อเลย เนื้อเนื้อเนียนๆเลย คุณน่ะพี่น้อง เป็นแต่แซ่บขึ้นอย่างดีดิ เนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนัง คักขนาด เนื้อขาวๆเด้งๆสวยๆ สุดยอด สุดยอดอีกแล้วครับพี่น้องครับ แซ่บ นี่แหละหมูผมตำหุ้งก็นะพี่น้องอืม แซ่บสุดแล้วตำหุ้ง โอ้ แล้วสิ่งเดียวกินมันไม่ได้พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่แห้ง หนัง หนังไก่ หนังไก่ทอดเกลือบ่อเม็ดเนาะ โอ้สุดยอดแซ่บอีหลี แซ่บคักแซ่บคัก จะเลื่อนอาหารอีนี่มัน แต่มันก็แซ่บทุกคลิปเลยพี่น้องอืม เมนูนี่น่าน่าลองครับพี่น้องครับ ไก่นาทอดเกลือเนี่ยแซ่บ อืมแซ่บอีหลี อืมโอ้แซ่บ กับมักไก่ทอดธรรมดาเนี่ยแหละพี่น้องครับอืม ไก่ที่เฮากินนี่ล่ะแต่ว่าทอดเมื่อโตเท่านั้นเอง ผู้ใดสะดวกเป็นชิ้นก็เฮ็ดเป็นชิ้นก็ได้เท่านั้นพี่น้องเนาะ บ่แม่นเฮ็ดให้มันเป็นตาแซ่บนะ ก็เลยทอดเป็นตัว แต่ว่ามันแซ่บอีหลีครับบ่แม่นเป็นตาดอกมันแซ่บอีหลี ไปครับครับโตๆครับพี่น้องครับ เฮ้ย อืม อืม เออน้อง ใหญ่ๆโตๆเลยครับ อู้คัก อืม กินไม่เสีย สำหรับปลาแดกก็ อืม โอ้แซ่บหลาย นี่ของแซ่บเดี๋ยวเอาของแซ่บก่อน <coughs> ของแซ่บของแซ่บ นี่ ตูดไก่โอ้ยของหมักบะแมงดิ แซ่บ กินแม่งสิละสียากไร อืม ตูดไก่ตูดไก่ ของหมัก เอากาบมันออกก่อนพี่น้อง สุดยอด สุดยอดความแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม คัก ตำบักหุ่งก็แซ่บคัก ไก่ก็แซ่บคักมันนี่ นี่แนวแซ่บๆ มาต้องห่วงนะครับ มันเบาเมกมือ แซ่บครับ เนี่ยไม่ให้มันเครื่องตัวพี่น้องเอ้ย มันยังแห้งนะ หนังหนังเป็นหนังเนื้อเป็นเนื้อ สุดยอด อืม แซ่บพี่น้อง อืม เอาดึงมาจากขาด อืม โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับแซ่บอีหลี แซ่บสุดเท่านั้น อืม ไก่วะ อืมโอ้ย หางยากเลยฮะ โอ้ อยู่แม่งเสือ เนาะขายยาก สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ก็ทานนี่นี่ ต้องกินหาคนหมดได้ยัง <laughs> ที่เหมือน อลังการขนาดนี้นี่ สุดยอดครับพี่น้องครับแซ่บแปดแสน สำหรับไปแล้วครับ สุดยอด บอกเลย สุดยอดอีนี่สุดยอดอีนี่ แซ่บอยู่ เดี๋ยวมาเมฆต้องไทยไปกับคำนี้เนาะพี่น้องเนาะด่วนผมได้พี่น้องมาหลายเติบแล้ว เดี๋ยวไปกินลังหัน เดี๋ยวไปกินกับเขาต่อ นี่แหละครับ ฝากพี่ฝากน้องสุขุสุขคนครับฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเมฆเนาะเบิ่งคลิปกะเบิ่งให้มันจบในเรื่องพี่น้องเด้อครับผม สำหรับพี่น้องมาแม่กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเมฆเลยเด้อครับพี่น้องครับ บ่าวเมฆกะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาอยู่ลำไรพี่น้อง ได้ซุมือซุมือนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ส่งไข่กับข้าวนี้ครับพี่น้องครับ ฝากไว้ครับครับเมนู ส้มตำ ไก่ทอดเกลือ ไก่ทอดปลาไม่ทอดเกลือไก่ทอด ไก่ทอดปลาแหละ เพราะว่าไม่ได้ใส่เกลือจากเม็ดนะ <laughs> ไก่ทอดน้ำปลาน่ะล่ะ นี่ โอ้แซ่บดีเลยพี่น้องครับ นี่ ห้ามไปแล้วด่วนขนาดแซ่บ ตำบักหุ่งเผ็ดสะใจ แซ่บขนาดอืม อืมสุดยอด เฮ้ย เรื่องราวพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับเดี๋ยวพ่อแม่ไปกินล้างหั่นต่อเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนแหละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยแซ่บ อืม อืมไหน อืม อืมไม่เจอ